สวัสดีครับผมมาจูเนตวันนี้จะมา Review DX Zero-Two Progrise Key and Zero-Two Driver Unit นะครับซึ่งเป็นชุดในล่าสุดยอด Kamen Rider เซโร่วัน Kamen Rider Zero-Two นะครับผม นี่คือ DX Zero-Two Driver Unit นะครับผมซึ่งเป็นหน้ากาก part ส่วนเสริม ที่สามารถเปลี่ยนหน้ากากเจ้าตัว DX Zero-One Driver ไปกลายเป็น Zero-Two Driver นะครับผม สีของ part นี้เป็นสีเหลืองนีออน สีแดง สีเทาเงิน และสีเทาเงานะครับผม สามารถขยับได้นะครับผม แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็สามารถพับได้ก็จะเป็นเลขสองนะครับผม ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เป็นตัวเชื่อมไปกับตัว DX Zero-One Driver นะครับผม ตัวนี้เชื่อมกับด้านหน้าหน้ากากสองช่องนี้ ส่วนนี้เป็นเชื่อมตรงด้านหลังนะครับผมของ DX Zero-One Driver นะครับผม ตรงนี้สามารถ พับได้นะครับ กดได้นะ ด้านข้าง ด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่คือ DX Zero-Two Progrise Key ในส่วนหน้าเป็นของทุกตัวกระตักแตนนะครับผม Kamen Rider Zero-Two นะครับ ด้านข้างจะเป็นรูปของ ดับเบิลยู ซี อาร์ นะครับผม Progrise Key ตรงนี้สามารถยิงได้นะครับผม กดตรงนี้นะครับ ด้านในเป็นรูปของตั๊กแตนนะครับผม รูปนี้เป็นของ Kamen Rider Zero-Two ด้วยนะครับผม สี Progrise Key นี่คือเป็นสีดำ สีเหลืองนีออนเคลียร์ใส สีน้ำเงินเคลียร์ใส สีเทา และสีเทาแบบเป็นประกาย แล้วก็มีสีแดงด้วยนะครับผม ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ลำโพงสถาน อาร์ สาม ด้วยกันนะครับผม ด้านข้าง ด้านล่าง ด้านบนนะครับ โอเคครับเราพอเสียงดีกว่านะครับผม
変身。お前を止められるのはただ一人、俺だ。秘伝インテリジェンス代表取締役社長、ヒデンアルトです。アルトじゃないと。
ก็มีแค่นี้นะครับผม แต่ไฟยังเปิดอยู่นะครับผม ต่อไปผมจะมาเปลี่ยนหน้ากากของ Zero-One Driver กันเลยดีกว่านะครับผม เริ่มจากนำเจ้าตัวหน้ากากเก่าออกก่อนนะครับผม วิธีการออกนั้น มีสองอย่างผม อย่างแรก เอา Progrise Key เสียบเข้าไป หรือเอานี้ไปจิ้มปุ่มไหนก็ได้นะครับผม สองปุ่มนี้นะ จิ้มเพื่อให้หน้ากากยังไปข้างหน้านะครับผม แบบนี้แล้วนะ จากนั้นนำเจ้าหน้ากากนี้ออกก่อนนะครับ ออกได้เลยนะครับผม เห็นไหมออกได้เลย ต่อไปนำเจ้าตัว Zero-Two Driver Unit นั้นเสียบเข้าไปนะครับผม จะมีสองรูนี้ ช่องนี้นะ นี่นี่ที่ผมชี้นะครับผม เพื่อไปเสียบกับเจ้าตรงสีขาวนะครับ เสียบไปเลยเนาะ ก็ไปเลยปุ๊บ จากนั้น นำเจ้า ด้านหลังนี้ ผมนี้นะใส่เข้าไปตรง ช่องนี้นะครับ จะมีเสียงนะผมเปิดสวิตช์ก่อนนะครับเปิดสวิตช์ กดปุ่มปลดล็อกนี้ ปุ๊บ ใส่เข้าไป ก็จะมีเสียงแล้วนะครับผมจากนั้น เลื่อนหน้ากากตรงนี้ไป ด้านข้างนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วผมเจ้าตัว DX Zero-Two Driver นะครับผม ครับก็จบคลิปครับทำการ Review DX Zero-Two Progrise Key and Zero-Two Driver Unit นะครับผมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้ามีผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผมไว้เจอคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ